สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องจีนโก้ที่ไม่ใช่โจโก้งนะครับ วันนี้เพื่อนในห้องน้องจีนนะครับ ติดโควิด ก็เลยหยุดนะครับ
วันนี้หยุดอยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนเป็นโควิด
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยหยุดอ่าแล้ววันนี้จะมาทำอะไรกันดี
วาดรูปกันครับ
วาดรูปอะไร
เอ่อใช้เทคนิคครับ
อ๋อวาดแน่ใจนะว่าวาดเป็น
แน่ใจครับ
โอเคอ้าวคุณชอบวาดรูปมานานหรือยังเนี่ย
ไม่ไม่นานนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เล่นเกม
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เล่นเกมครับ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงคุณชอบวาดรูปมานานหรือยัง
ตั้งแต่สี่ขวบ
อืมแล้วทำไมคุณถึงวาดไททานิกอ่ะ
เพราะว่าตอนเด็กๆผมชอบวาดไททานิกเป็นกระดาษอันใหญ่ครับแต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ซื้อก็เลย ใช้กระดาษเออ เอ สี่ ไปก่อน
อืมแล้วทำไมคุณชอบไททานิก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดูดีก็ชอบเพราะงั้นชอบโรสหรือว่าชอบแจ็ค <laughs> อ่ะไอ้หนม
เปล่าครับ
อ่าแล้วในเรือไททานิกเนี่ยในเรือมีกี่คนนะรู้ไหมจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วครับ แต่แต่ก่อนจำได้
หรอแสดงว่าอันนี้ลืมไปหมดแล้ว
อืม
อืม
น่าจะสองพันนะครับ ยังไม่เกิน limit limit ของเขาก็คือสามพันถ้าสามพันนี่คือเรือจม
หรอ
ใช่
แล้วไททานิกนี่เขาจมเพราะอะไร
ภูเขาน้ำแข็งไงครับ
มีคนเอาตะปูไปเจาะให้น้ำรั่วเข้าเรือเปล่า
บ้า
<laughs> ฮะแล้วมันเรือตรงไหนเนี่ย
อันนี้น้ำ
น้ำอ๋อน้ำโอ้นี่เป็นโอมากนะครับเนี่ยกล่องดินสอเป็นของ Star Wars เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูเขาปาดไปนะครับดูดิว่าจะได้เรื่องไหมอะไรอะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตอนเรือล่มแล้วครับ
อ๋อที่เขาเรียกว่าอะไรนะชูรักเรือล่มใช่ไหมครับเนี่ยฮะ
น่าจะครับ
โอ้ยหนุ่มเอ้ย
แล้วแต่เอาที่คุณคิด แป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ยางก็จะพังแล้วครับเนี่ย ขอโทษที่ใช้ในการใช้มือขีดเส้นนะครับ ไม่มีไม้บรรทัด
ไม่ต้องใช้หรอกดูยังไงยังไม่ออกมาไม่เป็นเรืออะไรเลย
อืม ก็มันยังไม่ได้ลงสีอะครับ
รอเขาว่าไปเรื่อยๆระหว่างรอเขาว่านี่ปกติน้องจีนอยู่บ้านชอบทำอะไรครับ
เล่นเกมครับ
โอ้โหอย่างเดียวเลย
ครับ
อ่านหนังสือไหม เล่นกีตาร์ไหม โอ้โหไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลย ฟุตบอลล่ะ
เลิกเรียนแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยากเรียนกีตาร์ครับ
มันหมดยุคของฟุตบอลไปแล้วเหรอลูก
ครับ
โถ่เอ้ย ดูกันต่อ
อาจจะเห็นว่าทำไมผมต้องวาดดำๆอันนึงขาวอันนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววาดเสร็จจะทำให้ดู วาดเสร็จจะบอก
โอ้โห แหม ตั้งใจยิ่งกว่าเรียนหนังสืออีกใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ครับ
ไอหมา
ปกติก็แกล้งครูครับว่าไม่มีหนังสือวาดรูปแทน นี่ครับงานประจำผม
เหรอ ไหน
งานเรียนก็วาดรูปมา แต่ไม่ค่อยได้วาดไททานิค
เติมเข้าไป ทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย
อันนี้คือลิฟต์ มันอาจจะไม่เหมือนมาก เพราะว่า
ดิฟยังไงดิฟสมัยก่อนเหรอ
ใช่
อืม อ้าวเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว ทำไมไอ้นี่มันเยอะจังอะรูๆเนี่ยมันคืออะไรอะ
ประตูครับ
เหรอ
แล้วก็มีกระจกกระจก
อ้าวตอนนี้ เราก็วาดกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนดูสิ โอ้โห เรือไททานิค
เต้ไททานิค
ชูรักเรือล่มอ่ะเดี๋ยวเราไปลงสีกันต่อไป
ไป
อื้อหือถ้ามันตั้งใจเรียนอย่างนี้นะ แม่ จีนเป็นด็อกเตอร์แน่นอนลูก เสร็จยังครับเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ไหน โอ้โหนี่นะครับผลงาน ชื่ออะไรนะ
ชื่อเรือไททานิคครับ
เรือที่เขาเรียกว่า ชูรักเรือล่ม อ่า นะครับ นี่ ก็ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกๆคนนะครับ ถ้าไม่อยากให้ลูก เล่นโทรศัพท์หรือ เล่น iPad มากเกินไป อะไรพวกเนี้ย ผมว่าการวาดรูปเนี่ย ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่ง เราก็แค่ง่ายๆครับ ซื้อนี่ปากกาดินสอกระดาษมาให้เขาแค่นี้เองใช่ไหม
ครับ
ก็ฆ่าเวลาไปได้เยอะทีเดียว นะครับ อ้าว ไปแล้วเพื่อนๆ ฝากติดตามช่องหน่อย
ก็อย่าลืมติดตามช่องจีนโก้ที่ไม่ใช่โจกล้องด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวรูปนี้
กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
รูปนี้นะครับ ผมจะ อ่า ขายใน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ไว้ตรงแคปชั่นนะครับ
รูปนี้นะครับ
อ่า รูปนี้ผมจะขายนะครับ
ขายด้วย ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อ
คิดไปหรือยัง
คิดไว้นะครับ น่าจะประมาณ
อ่าใครสนใจก็ ลองคอมเมนต์มา บ๊ายบายสำหรับวันนี้
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ั
บ
บ